เดี๋ยวใครนั่งไม่เรียบร้อยอดกินนะคะ
เอ้ยไม่ติด ไม่ติดอ้าย
มือไม่ผิดเลย
โอเค อ้าว มาครับลูก ยืนตรงนี้ครับ ยืนครับคนเก่งยืนครับ
ยืนเลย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 
อ้าวยังคะ
หนึ่งอ่ะพี่นายพี่นายมองกล้องหน่อยพี่นาย
ยิ้ม ยิ้มหน่อย
หนึ่งสองสามลูกชายไม่มองกล้อง
ยิ้มหน่อย
โอเค
โอเค เอามาลูก
พร้อมยังเพื่อนเพื่อนพร้อมหรือยังคะอ่ะ Happy birthday
ตบมือด้วยลูก To you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
เอาอีกทีลูก
Happy birthday
to you
Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you เป่าเลยค่ะเป่าเลย
ได้
เฮ้มีความสุขมากๆนะคะลูก
แม่หอมแก้มลูกชายอีกหนึ่งทีค่ะ
ทีนี้ลูกทีแล้ว
โอเค
มาตัดเค้กกันครับลูกรีบไปไหนแล้วนะอ๋อ
นี่ค่ะคุณแม่
ค่ะรูปอะไรคะเด็กๆ อันนี้รูปอะไรคะรู้ไหมรูปอะไรคะ
ตอบสิลูก รูปอะไรคะ รูปอะไรใครรู้เร็ว รูปอะไรนะ
รูปอะไรนะกับ
ไม่ใช่ลูก
กับตันอะไรนะคะ กัปตันอะไรคะ กัปตันอเมริกา